สวัสดีครับ ช่องตามใจฉันเต็มๆวันนี้จะพาทุกท่านมาเปิดแบ่ง เหรียญหลวงพ่อทองนะครับ รุ่นเจ้าสัวแสนล้านจะสร้างโดยบอยท่าพระจันทร์นะครับผมโอ้ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ นะครับพี่บอยสร้างแรงมากๆนะครับผมต้องบอกว่าโอ้โหเหรียญรุ่นนี้ กระแสนี่โอ้โหเป็นสุดยอดของเหรียญที่เขาบอกว่าสวยมากๆของปี 64 นะครับผม เป็นเหรียญของหลวงพ่อทองที่สวยมากๆนะครับผมกระแสแรงจริงๆนะครับผมรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่า สุดยอดของเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมจะแกะให้ดูนะครับเป็นเหรียญตัวแจกยกลังนะครับผมตัวแจกยกลังนะเป็นเนื้อเงินนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมก่อนที่จะเปิดแบ่งนะ ครับจะมารีวิวให้ดูนะครับสักหนึ่งเหรียญนะครับเป็น เหรียญตัวแจกยกลังเป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้นะครับอันนี้มีเหรียญนี้ มีพี่ FC จองไว้แล้วนะครับเหรียญนี้นะครับผม ขอแบ่งไปตั้งแต่พระยังไม่มานะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญนี้นะครับผมต้องบอกว่า นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับเหรียญรุ่นนี้เขาบอกว่าสวยมากๆนะครับผมเองก็ยังไม่ได้เห็นเหรียญเหมือนกันนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไงนะครับความสวยโอ้โห โอ้โหสมคำล่ำลือจริงๆครับผมดูนะครับผม โอ้โหผมขอดูหน่อยนะครับผมยังไม่ดูเลขนะครับผมยังไม่ดูเลขขอดูตัวเหรียญหน่อยนะครับผม นี่นะครับผมดูชัดๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ กล้องไม่โฟกัสนะครับผม นี่ครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับผม นี่ครับโอ้โห โอ้โหเนื้อเงินสวยจริงๆนะครับเนื้อเงินละเอียดโอ้โหดูนะครับ โอ้โห สุดยอดของความเหมือนและสวยจริงๆนะต้องบอกว่าสวยจริงๆนะสวยงามมากๆนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเอามาดูเลขโค้ดกันนะถ้าได้เลขโค้ดสวยๆเนี่ยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับผม โอ้เลขโค้ด3หลักด้วยนะครับผม เลขโค้ด3หลักด้วยนะครับ มาดูกัน โอ้โหสร้าง 2,000 เหรียญได้เลขโค้ด3หลักถือว่าโอเคนะครับผม485นะครับผมเลขโค้ด3หลักโอ้โห สุดยอดนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับตอกโค้ดตอกยันนะครับนี่นะครับนี่ครับตอกยันอันนี้เป็นโค้ดเดี๋ยวนะครับผมต้องดูนะ ว่าเป็นโค้ดอะไรนะ เป็นเลข6นะครับหรือว่าเป็นยันก็ไม่รู้นะครับผม เหมือนเลข6นะ นี่นะครับผมอันนี้เป็นโค้ดอันนี้เป็นยันนะ เป็นตัวภาษาจีนสิเนาะเป็นตัวภาษาจีนนะ เป็นตัวภาษาจีนผมเองก็แปลไม่ออกนะครับผม นี่นะครับผมโอ้แต่ว่าสวยมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ โอ้โห นี่นะครับผม ตัวหนังสือวิจิตรบรรจงมากนะครับแล้วก็แกะบล็อกได้สวยจริงๆนะครับต้องบอกว่า สวยจริงๆนะดูนะครับ ดูพญาครุฑนะด้านหลังนะด้านหน้านะ โอ้เกี่ยวกับเรื่องของบารมีเลยนะครับพญาครุฑนะ โอ้โห ข้าราชการยิ่งเหมาะเลยนะครับโอ้โหชื่อหลวงพ่อก็หลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองนะโอ้โห เข้ากันมากๆนะโอ้โหพี่บอยนะ ด้านบนเป็นพระพุทธนะโอ้โหทำได้ดีมากๆนะครับผม ดูนะครับ โอ้ดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะผมว่าน่าจะเป็นเหรียญประวัติศาสตร์เหรียญหนึ่งของหลวงพ่อทองนะ ครับคุยพื้นลงยาน้ำเงินนะโอ้โหสุดยอดนะครับผม สวยมากๆนะเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าจัดสร้างเดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูนะ จัดสร้างทั้งหมดนะ ขออนุญาตวางก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับผม จัดสร้างทั้งหมด28เนื้อนะครับผม28เนื้อนะครับผม28เนื้อนะขออนุญาตนะครับเอาให้ดูนะครับผม นี่นะครับ28เนื้อนะนี่ครับ รายการที่1เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับรายการที่2เนื้อเงินลงยาจีวรครับนี่ครับ นี่นะครับผมนี่ครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะ แต่ไฮไลท์จะไปอยู่ที่รายการที่8นะครับผมเนื้อชนวนลงยา3สีนะครับผม ถ้าใครได้ไปนะครับผม เก็บไว้ให้ดีนะครับรายการนี้มีลุ้นเนื้อทองคำ5เหรียญนะครับผม5เหรียญนะครับผม เป็นเลขท้ายของรางวัลที่1นะครับผมของรางวัลที่1งวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ16กรกฎาคมนะครับมีทั้งหมด5รางวัลนะครับผม มีทั้งหมด5รางวัลเก็บไว้ให้ดีนะครับผมเก็บไว้ให้ดีนะเนื้อรายการที่8เนี่ยมีโอกาสได้เนื้อทองคำนะครับลุ้นเนื้อทองคำ5เหรียญนะครับผม นี่นะครับใครได้ไปนะ ในลังนี้มีทั้งหมด นะครับในลังนี้น่าจะมีทั้งหมด กี่เหรียญไม่รู้นะ 2,000 ลังอันนี้ 5,000 เหรียญก็น่าจะมีอยู่2เหรียญนะลังหนึ่งนะ ลังหนึ่งนะน่าจะมีอยู่2เหรียญนะ ครับผมอ่ะไฮไลท์นะครับผม นะครับรุ่นนี้นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่1นะครับตอนนี้เล่นหากันอยู่ทั้ง10,000 บวกนะครับ 10,000 บวกนะครับต้องบอกว่า 10,000 บวกนะครับแรงมากๆนะครับผม แรงมากๆใครๆก็อยากได้นะครับรุ่นนี้นะครับผมหาเฉพาะเนื้อเงินหน้ากากทองคำเหรียญเดียวก็โอ้ใครได้ไปก็ ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับผม นะครับผม อ่ะต่อไปจะตัดไปให้ดูการ คะเหรียญกันนะครับการคะเนื้อการคะเหรียญพระนะครับผมการคะผมจะคะเหรียญให้นะครับผมตัดไปที่การคะเหรียญเลยนะครับผม ครับเราจะมาคะเหรียญนะครับหลวงพ่อทองรุ่นเจ้าสัว พันล้านกันนะครับผม นี่นะครับเราจะมาคะเหรียญให้ดูจะๆเลยนะครับผม นี่ครับนี่ครับรุ่นนี้ไม่มีการชี้เป้านะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อทองนี่นะครับผม เราจะมาคะเหรียญกันนะครับนี่ครับ คะเหรียญให้นะครับ นี่ครับ การคะเหรียญนะ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาลงก่อนนะ เดี๋ยวจะคะเหรียญให้นะครับผม คะเหรียญแล้วจะทำการติดเบอร์นะเนี่ยครับนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับรุ่นนี้โอ้โหกระแสแรงมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับใครยังไม่มีนะรีบหาเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคะเหรียญให้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เหรียญนะครับผม นี่นะครับ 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 คะเหรียญเสร็จเดี๋ยวมาดูการติด เบอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะติดเบอร์ให้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูการติดเบอร์นะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราคะเหรียญเสร็จเราทำการติดเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับติดนัมเบอร์ให้ทั้งเรียบร้อยนะครับผม จำนวน100เหรียญครับ100เบอร์นะติดให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็ทักเข้ามาเลยนะครับตอนนี้น่าจะปิดไปแล้วนะครับทั้งหมด นี่นะครับปิดไปแล้วทั้งหมดนะครับนี่ครับ ประมาณ60กว่าลุ้นนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ30กว่าลุ้นนะครับผม30กว่าลุ้นนะถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ต้องรีบเลยนะครับราคานี้เป็นราคาแบ่งปันจริงๆนะครับผมเหลือแค่30กว่าลุ้นนะครับ30กว่าลุ้นสุดท้ายนะครับผม ถ้าใครอยากได้รีบทักมาเลยนะครับผมนะครับทักมาที่ช่องตามใจฉันเต็มๆนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ อ่ะก่อนจากนะครับก็ต้องฝากกดติดตามช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับโอกาสหน้านะครับผมจะเอาเหรียญรุ่นไหนสวยๆมากระแสแรงๆมาให้พี่ๆ FC แบ่งไปเก็บแบ่งไปสะสมบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ